สวัสดีครับวันนี้เจอช่างใหม่แล้วครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางการย้ายแอร์นะครับ Star aire ครับเมื่อกี้ก็เพิ่งตรวจเช็คซ่อมไปนะครับง่ายๆก็ขั้นแรกก็ต้อง ตรงนี้ก่อนนะครับต้องล็อกน้ำยาก่อนนะครับ เมย์เตรียมผมเตรียมมา ตามมาเลยครับ ย้ายแอร์ใหม่นะครับ เรา ย้ายไปชั้น2นะครับ วันนี้คงจะจบหลักสูตรแล้วนะครับ ทั้ง ย้ายทั้งล็อก
โอ้มีรังนกด้วย
อุ้ย โอ้
<laughs> อันนี้ของจริงครับของจริง
นกมีลูกด้วยงานเข้าแล้ว ตายแล้วตกใจหมดเลยนึกว่างู ตายแล้วแล้วแม่มันจะ
อ๋อ แล้วทำไงอ่ะ
เอาลงไหม ทำไงวะเนี่ย
stop ก่อนนะ
เอาไม่ไรไม่ไรเหตุการณ์จริงครับเอางานเข้าแล้วจะเบียดเบียนสัตว์ไหมเนี่ย
<laughs> กันจริง
โอ้ยนกมาทำรังในแอร์นะครับ
นี่ของจริงนะครับเนี่ย มีนก
3ตัวเห็นนะครับ อะไรนกเอี้ยงนก พิราบนกเขา คุณแม่เขาจะห่วงมาเลยครับ โอ้แล้วก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับโอ้ย กลัวเขาจะหล่นนะครับ เป็นตัวอ่อนนะครับมีปีกแล้วนะครับ อ๋อจะบินแล้ว
ดีนะมันยังโตแล้วนะเนี่ย
เขาจะหล่นไหมเนี่ย
ไปซ่อมแอร์มาขายนก
เอา เดี๋ยวโทษช่างแมวอีกนะครับโอ้ย เราก็ทำงานของเรานะครับ นกไปอยู่สวนนกนะครับโอเค แต่ฝานี้ครับอ่ะ มันจะเลื่อนมาครับ หวังว่าเขาจะปลอดภัยนะครับอยู่นั้นนะครับเราต้องย้ายตรงนี้นะครับ เตรียม แต่เลื่อนรวมเบอร์แล้วง่ายดีครับ เปิดฝานี่กันนะครับเปิดรอกันนะครับ จะล็อกน้ำยากันนะครับ มานะครับ เพิ่งติดใหม่ๆนี่แหละ ใส่อยู่ชั้น5สูงเกินไปนะครับลูกค้าเกียจเดินขึ้นนะครับ ย้ายไปชั้น2โอเค เดี๋ยวเตรียมพร้อมเอาหกเหลี่ยมกัน วาว เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมกันนะครับ นะหกเหลี่ยมไหม ดูก่อนว่าเบอร์อะไรนะครับเตรียมให้พร้อมกัน ตัวใหญ่ๆนี่แหละ ใช่เบอร์ใหญ่สุด4 มิลไหมวะ5 มิลนะครับ น่าจะ5 มิลนะครับ นะครับ เตรียมเจมา เตรียมให้พร้อมนะครับโอเค พร้อมเราก็ต้องเปิดแอร์นะครับ เปิดเบรกเกอร์ก่อน แล้วก็เปิดแอร์นะครับให้แอร์ทำงานนะครับ เราก็ต้องล็อกอย่างเร็ว ช่างเตรียมปิดเบรกเกอร์นะ มา ทางนี้ครับ นี่คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ ก็ใส่เกียร์น้ำยานะครับวัดว่าเวลาเราล็อก มันดูดน้ำยาหมดหรือยังนะครับ นี่มันอยู่ที่70นะครับ J1 ล็อก เก็บไว้ด้านในนะครับ หายไปเลยนะครับ น้ำยาดูดกลับนะครับ ดูจากเกครับดูเกครับ มีเตรียมล็อกนะมีเดี๋ยว ดูดให้ดูให้ดูดให้หมดนะครับ ดูดหมดยัง
หมดแล้วเกือบแล้ว
ได้หมดแล้วนะ
ใกล้แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เม ปิดเลยครับปิดเลย ปิดเบรกเกอร์เลย
ตกแล้วหมุนเลย
ครับดูดหมดแล้วครับ รีบล็อกเลยนะครับอย่างเร็วนะครับ
อ๋อ
โอเคครับ อย่าไว้นานนะครับเดี๋ยวจะดันมันมี โอเคล็อกแล้วครับ นี่เราก็ลองปล่อยน้ำยาออกดูนะครับ มีค้างไหมที่ดูดไม่น่าจะมีนะ ไม่มีแล้วนะครับ เราดูดเก็บไว้ในคอย
ไม่เหลือเลย
ร้อนแล้วนะครับ ก็อย่าเปิดนานนะครับเดี๋ยวคอมมันจะน็อกซะก่อน โอเคครับอันนี้เราก็ล็อกวาล์วแล้วนะครับ หมุนเกออกนะครับ น้ำยา ก็เปิดแป๊บเดียวนะครับไม่ใช่ ดันสลิ้นคอมพัง ก็ปิดฝาครอบนะครับ โอเค รับเกไปนะ
มุ่นบานแป๊เลย
ก็ต้องหมุนบันแฟร์ออกนะครับ เดี๋ยวขอสายไฟก่อนนะครับ นี่ปิดวิกเกอร์แล้วใช่ไหม
อืม
สายนะครับ สายไฟนี่รู้สึกจะแถมมากับตัวเครื่องนะครับรุ่นของแอร์ Star นะครับ Star Air เนี่ย สายเส้นออกกันนะสายอ่อน สาย VCT นะครับตรงนี้ นี่โค้งแบนหน่อยไหม แบนไหนครับแบนหน่อย ขันไม่ออกครับ แน่นครับ
แบนมึงเอาไว้เสื้อ
เป่าได้ มีเป่า มีอยู่
วันนี้ได้บอกไฟบ่รู้หรอวะเนาะ ดับแล้วนะ
อะไรมีไฟแล้วนะครับ ขันไม่ออกนะ โอ้โห ใครอัดไว้แน่นจังเลย
ได้บ่
ได้แล้วตัวนี้ โอ้ ไม่มีใครซ่อมเลยเนี่ย ใส่แน่นขนาดนี้นะ ไม่ขยับเลยเมย์
อืม
ค้อนหน่อยค้อนมาหน่อย ค้อนมาต้องขันไม่ออกนะครับ ไม่ออกถ้าไม่ก็ตัดเลยนะครับ เดี๋ยวเทอร์มินอลเขาพังนะครับงานเข้าอีก
อืม
ตัดออกนะครับ
สนิทยังจิ๊บ
แจมาเมเบอร์เท่าไหร่เบอร์17อ่ะ
7
17ก่อนขันท่อไฮก่อน
เอา17
อ่ะ7มาเอา วางไป17กับเบอร์ละ20เท่าไหร่ 24 22ไม่รู้ลองดู
24
ท่อไฮออกนะมีขายแล้วนะครับ ท่อน้ำยานะครับ
เอา24
มาลองนี่เบอร์อะไรจำไม่ได้
24 ครับ เข้านอก
เดี๋ยว บอกเลย ขวาเรายืนตรงนี้ออกก็คือซ้าย กดลงนะครับ เอากุญแจเลื่อนมาหน่อย จับตรงนี้หน่อย จะเลื่อนจับช่วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวขยมนะ วาล์วรั่วนะครับ แน่นนะครับ กันวาล์วเสียหายนะครับ โอเค
ถ้าเต็มผันหัวไว้ปะ
เทปมันสายมาครับพัน กันฝุ่นเข้าครับ กี่ทีพี่10ยัง
9แล้ว9ครึ่ง
เทปพันชั่วคราวก่อนนะครับปิดหัวนะครับ ใช้สารเตรียมไว้นะครับ กันฝุ่นกันดินเข้าที่ตรงวาล์วนะครับ ชั่วคราวก่อนนะครับ กันเดี๋ยวงานเข้าตัวเองนะครับ อุดตันต่างๆนะครับ ตรงปลายท่อนี่ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวงานเข้าช่างเองนะครับไม่เข้าใคร ฝุ่นเข้าไปแล้วงานเข้าเลยนะครับฝุ่นก้อนหินก้อนใหญ่ๆเข้าไป พันทั้งสอง ชุดเลยนะครับ นะครับถอด ไปทั้งชุดนะครับ โอเคเดี๋ยวถอดขายกลงนะครับ ตอนนี้นกก็จะหนีคนแล้ว ไหนหมดเลย ตกใจคนนะ เป็น บินหนีเลย